เอาละทุกคนมาคอนเทนต์นะกดอัดคลิปละมีท่านเทพผู้หนึ่งนะทุกคนนะมันมีเรื่องเล่ามาว่ามีท่านเทพผู้หนึ่งได้กล่าวเอาไว้นะครับผมว่าวิธีการรับมือพี่ใหญ่นะนี่เลยแค่กระโดดตีห้ามตีนะต้องกระโดดตีเท่านั้นนะต้องตีต้องใช้บัตรความรู้แบบที่เขาบอกด้วยนะแล้วท็อปซี่เนี่ยต้องติดตัวเวลหนึ่งนะ ใช่ไหมใช่ไหมท็อปซี่ติดตัวเวลหนึ่งใช่ไหมแล้วก็แบบทุชยาโร่วางกับดักนี่อะไรเงี้ย ให้ตอนช่วยเสร็จให้ตีโอเคนะตอนช่วยเสร็จให้ตีใช่ไหมโอเคผมจะเล่นตามเขาทุกคนเราจะตามท่านเทพทุกคนตามท่านเทพตามท่านเทพนะเอาละใบแรกเขาว่าไงใบแรกเขาว่าไง ใบแรกเขาบอกว่าฮึกเหิมนะฮึกเหิม ใบแรกฮึกเหิม ใบที่สองเหยียบกับดักโอ้โหยังดีนะมีเหยียบกับดักนะฮะเหยียบกับดัก ใบที่สามคือตีมึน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 ตีที่สี่ตีที่สี่เลยนะตีละหำตีละหำ นี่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 โอ้ ทุกคนสังเกตอะไรไหมทุกคนสังเกตอะไรไหม ผมไม่ใช่เทพไงผมไม่ใช่เทพไงว่าผมว่าแล้วทำไมเขาเก่งทุกคนผมว่าแล้วทำไมเขาเก่งเขาสามารถใส่ตีละห่ำเข้าไปได้เว้ยโอ้โห เฮ้ยผมใส่ไม่ได้ว่ะโอ้เจ๊ต้องให้ท่านเทพมาสอนละเฮ้ยต้องให้ท่านเทพมาสอนละโอ้แย่เลยทุกคนผมใส่ไม่ได้ว่ะผมใส่ไม่ได้ทำไงดีอ่ะเฮ้ยต้องให้ท่านเทพบอกเนี่ยเฮ้ยผมใส่ไม่ได้ว่ะ โอ้ แย่แย่เฮ้ยผมใส่ถ้าโอ้แย่เลยแย่เลยทำไงดีทุกคนทำไงดีนี่ตัวผมความรู้21ด้วยนะไม่ใช่20ด้วยนะ21ด้วยนะเนี่ยแย่เลยมีอะไรใช้แทนตีละห่ำได้บ้างทุกคนแมวเป็นของเหลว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 นะกระยิมใส่ไม่ได้กระยิมสี่พลังวัวผมว่ากับ ท่านสูตรกระยิมไม่พลังวัวใส่ทำไมทุกคนนี่สูตรท่านเทพนะนี่สูตรท่านเทพนะสูตรท่านเทพอ่ะมีเหลือกำแพงจะมาจริงไหมใส่มุดไวใส่มุดไวดีกว่าเซตนี่ทุกคนดูเซตการ์ดผมไว้เซตการ์ดท่านเทพนะทุกคนเรียกจงเรียกเซตการ์ดนี้ว่าเซตการ์ดท่านเทพนะ เรามาทวนกฎการเล่นของเขาหน่อยดีกว่านะ มาอันดับแรกคืออะไรอันดับแรกคืออะไรอันดับแรกคือกระโดดตีต้องกระโดดตีนะตีธรรมดาไม่ได้นะถ้าหนูพี่ใหญ่มาช่วยต้องตอนช่วยเสร็จให้ตีนะตอนช่วยเสร็จให้ตีทุกคนจำไว้ นะตามนั้นนะทุกคนตามนั้นนะโอเคโอเคลุดบอกเลยบันเทิงนี่ผมผู้สาวไม่แชร์ลงกลุ่มเลยนะเนี่ย รู้สึกใครเนี่ยอย่าท่านเทพท่านเทพท่านเทพ
Welcome to TomAndJerryChase.
เอาละทุกคนผมจะใช้ความรู้ความสามารถที่ผมได้เรียนมาจากท่านเทพเล่นอย่างเต็มที่นะ ผมจะเล่นอย่างเต็มที่เลย รับรองว่าท่านเทพจะต้องภูมิใจในตัวผม ขอบคุณตาย50ดาวค่ะอ้าวอาร์ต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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยโอ้ยพลังของท่านเทพทำให้ผมตีอาร์ตโดนอาพาซิมหนึ่งก่อนทุกคนท่านเทพบอกให้อาพาซิมหนึ่งท่านเทพบอกท่านเทพบอก แย่แล้วทุกคนแย่ละแย่ละแย่ละ
A mouse is on site.
ปุ่มเดินผมมีปัญหาแย่แล้วโอ้โหท่านเทพจะบอกว่าผมอ้างว่าเนี่ยปุ่มเดินผมมีปัญหาเนี่ย ไม่นะเฮ้ยทุกคนปุ่มเดินผมมีปัญหาจริงว่ะผมอาจจะต้องปิดiPad แล้วก็มาเอาใหม่เกมหน้านะเอาแบบไม่เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนมันมีปัญหาแป๊บเดียวมีปัญหาแป๊บเดียว แย่ละ เอา ว่าเอา
The mice have picked up some cheese.
ว่าเฮ้ยเฮ้ยอาร์ตมาอาร์ตมาแย่ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงท่านเทพท่านเทพท่านเทพสู่ท่านเทพ จงรับไปพลังสู่ท่านเทพดูเจอดูพี่ใหญ่ เฮ้ยแย่แล้วทุกคนแย่แล้วเฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่าผมโดนแกงแปลกๆวะห้ามตีธรรมดานะเวลาเจอพี่ใหญ่ให้จับทำไงทุกคนจำได้ไหมต้องกระโดดตีนะทุกคนนะต้องกระโดดตีต้องกระโดดตี ต้องกระโดดตี ต้องกระโดดตี
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ย เฮ้ย
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ยอ้าโอ้ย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  เฮ้ย กระโดดตีกระโดดตีเฮ้ย
The mice have picked up some cheese.
ต้องกระโดดตีต้อง กระโดดตีทุกคน
The mice have
ตีธรรมดาไม่โดนพี่ใหญ่ตีธรรมดาไม่โดนต้องกระโดดตีเท่านั้นเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะของจริงของจริง
picked up some cheese.
โอ้ท่านเทพโอ้พลังแห่งท่านเทพพลังแห่งท่านเทพเอาว่ะ เอ้ยเอ้ยท่านเทพท่านเทพข้ามมาแล้วกระโดดตีเฮ้ยกระโดดตี เอามาเฮ้ยเอ้ยอย่าหนีนะกันอย่าหนีอย่าหนีกัน กระโดดตีกระโดดตีกระโดด ไม่นะผมเก่งไม่พอเหรอผมเก่งไม่พอเหรอผมเก่งผมไม่เก่งตรงไหนทำไมกันทำไมกันท่านเทพท่านเทพบอกผมที เอ้ยพี่ใหญ่กระโดดตีกระโดดตีกระโดดตีเฮ้ยไม่นะไม่นะผมตีไม่โดนสินะเฮ้ยกระโดดกระโดด
They've pushed through a wedge of cheese.
กระโดด ตี นี่ไง เทวิชามาร เอาละทุกคนเฮ้ยตีโอ้ my god โอ้ my god นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาเปลี่ยนไปไล่เป็ดก่อนละกันเปลี่ยนไปไล่เป็ดก่อนละกันไม่ไหวละไม่ไหวละ ไม่ไหวละ แย่แล้วทุกคนแย่แล้วทุกคนแย่แล้วทุกคน เอ้ยเอ้ยทูซิโร่ทูซิโร่อันเน่
They've pushed through two wedges of cheese.
เน่ ฮึบเน่ ฮึบเน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะกระโดดตีกระโดดตี เฮ้ยกระปั๊บ เวนกูดแต่ผมนี่ก็เก่งเหมือนกันนะพูดถึงเนี่ย
They pushed through 3 wedges of cheese.
เอาล่ะทุกคนจำสูตรพี่ใหญ่ได้ไหมกระโดดตี <laughs> ไอ้ช่วยเสร็จช่วยเสร็จ ค่อยตีช่วยเสร็จค่อยตี
A mouse has been rescued.
<laughs> ไม่นะไม่นะแย่แล้วแย่แล้วโอ้โหแย่แล้วทุกคนแย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยกระโดด ไม่นะพี่ใหญ่เราจะหนีไปแล้วทุกคน อุ๊ยต้องกระโดดโยนของด้วยทุกคนโยนของธรรมดาไม่โดนนะต้องกระโดดโยนด้วยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
A mouse has been rescued.
เฮ้ย ไม่นะอาร์ตไม่นะอาร์ตตามพี่ใหญ่ไปเร็วทุกคนหนูสูตรปลาพี่ใหญ่สูตรปลาพี่ใหญ่กระโดดตี <laughs> สูตรปลาพี่ใหญ่ของจริงของจริงของจริง เฮ้ย ไม่นะไม่นะ
A mouse has been rescued.
เอาล่ะทุกคนเราต้องตามไม่นะทุกคนเราโดนสกัดจุดว่ะ ตามไปตามไปตามไป ไม่นะไม่นะทุกคนเราต้องฆ่าพี่ใหญ่ได้นี่มันสูตรฆ่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่ต้องตายพี่ใหญ่ต้องตายพี่ใหญ่ต้องตาย ต้องได้แล้วต้องได้พี่ใหญ่แล้วต้องได้พี่ใหญ่แล้วนาทีเนี้ยต้องได้พี่ใหญ่แล้ว เฮ้ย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  นี่ทุกคนทุกคนดูสูตรทุกคนดูสูตรทุกคนดูสูตรนะเดี๋ยวเอ้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเอางี้กันเดี๋ยวเฟรมจะมัดนะแล้วกันว้ามาช่วยนะแล้วเฟรมจะไม่ช่วยนะแล้วเฟรมจะไม่ตีนะตีหลังช่วยไงสูตรพี่ใหญ่สูตรพี่ใหญ่โอเคนะกันว้ามานี่ทุกคนดูวิชาท่านเทพวิชาเทพอย่าเพิ่ง มาว้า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 มา
They pushed through
ยังอ่ะพี่ใหญ่ช่วย อ่ะพี่ใหญ่ช่วยรอตีหลังช่วยรอเฮ้ย
wedges of cheese. A mouse has been rescued.
โอ้แย่แล้วทุกคนโอ้วิชาท่านเทพไม่ได้ผลแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ไม่นะไม่นะท่านเทพท่านเทพวิชาท่านมีปัญหาเฮ้ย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  ไม่นะไม่นะไม่ นะ
There's a crack in the wall.
ไม่นะ
Stop the mice from escaping.
เฮ้ยพี่ท่านเทพมีท่านเทพพี่ใหญ่มีเกาะทำไงท่านเทพท่านเทพต้องสอนให้หมดท่านเทพสอนไม่หมดท่านเทพไม่บอกว่าพี่ใหญ่มีเกาะทำไงอ่ะเฮ้ยนี่โอ้ เอาดีเอาดีเคลียร์เกาะได้สองครั้งซ้อนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ ยังไงยังไงยังไงท่านเทพยังไงท่านเทพยังไงท่านเทพท่านเทพกระโดดตีกระโดดตีสูตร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 ท่านเทพสูตรท่านเทพสูตรท่านเทพเฮ้ยเฮ้ยกันขอกันตายซะหน่อยหาดีหากว่าเยอะหากว่าเยอะแบบสู้กันไปก่อนเดี๋ยวเอากันตายนะมาทุกคนคอยดูทุกคนเฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะกระโดดตีกระโดดชัวอุ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้เฉยไม่นะไม่นะ
I'll teach you a lesson.
ไม่นะเฮ้ยทุกคนโอ้สุดยอดสูตรท่านเทพสูตรท่านเทพสูตรท่านเทพใช่ใช่ไหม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไม่นะ ไม่นะเฮ้ยผมเล่นไม่ดีแน่เลยเฮ้ยต้องได้แล้ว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 กันอย่าเพิ่งกันขอฆ่ากันก่อนขอฆ่ากันก่อนขอฆ่ากันก่อนเดี๋ยวสูตรท่านเทพไม่ได้ผลเดี๋ยวสูตรท่านเทพไม่ได้ผลอย่ารับรูอย่ารับรูอะไรคือรับรูนี่ตีเอาได้
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
แน่ได้แน่ไอ้เชี่ยเป็ด ชีวิตมันรันทดขนาดนี้ เฮ้ยผมว่าผมเก่งไม่พอว่ะผมอาจจะแบบเฮ้ยผมเก่งไม่เท่าท่านเทพว่ะข้อแรกเลยครับข้อแรกเลยผมไม่สามารถใส่เซตการ์ดท่านเทพได้นะทุกคนนะท่านเทพเนี่ยเขาสามารถใส่เซตการ์ดตามที่เขาบอกก็คือฮึกเหิมเหยียบกับดักตีมือตีละห่ำซึ่งผมมาใส่ตีมือตีละห่ำฮึกเหิมแต่ผมใส่เซตการ์ดใบนี้ไม่ได้นะทุกคนนะโอ้โหผมแบบไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะเอ้ยใบใส่ผมไม่สามารถใส่ใบนี้ได้มันไม่ได้ว่ะมันไม่ได้จริงมันไม่ได้จริงเพราะฉะนั้นแบบต้องบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในความเก่งของท่านเทพที่เราคาดไม่ถึงจริงสองคือตอนที่ผมตีหนูหลังช่วยเนี่ยการ์ดไม่กลัวมันอมตะแต่ท่านเทพตีทะลุได้นะผมตีไม่ได้วันนี้อันนี้ต้องบอกเลยว่าท่านเทพสุดยอดมากผมสู้ท่านเทพไม่ได้จริง โอ้ต้องคารวะเลยต้องคารวะท่านเทพเลยสุดยอดจริงสุดยอดจริงนะ
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ